มาแรงไปมาแรงไป อันนี้อาจารย์เลยอันนี้อาจารย์นี่ละ
ไม่ลง อาจารย์ไม่ลง
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวกลับเข้าเรื่องอ่ะยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการตะลุมบอลเช่นเคยนะครับเทปนี้เทปสี่แล้ว
ตะลุมบอล Girl
อ่า
มันจะพีคเรื่อยๆนี่เทปที่สามนี่ฟืนมาเลยนะ
ใช่ ใช่
ผมบอกเลยรอบนี้จี๊ดกว่าเดิมอีก
เฮ้ย
พูดเป็นเล่นไปนะ
พี่ไปเอาใครมา
ฮะ
พี่ไปเอาใครมา
พี่รักเมียพี่จะไปเอาใครอ่ะบ้า
เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงว่า
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่
อ๋อ
พี่ไปเอาแขกรับเชิญอะใครมา
ดิเออเรื่อง เรื่องนั้นพูดไม่ได้หรอกเออ
ไม่คือจะบอกว่า
วันนี้แขกรับเชิญเป็นยังไง
คนเนี้ยผมกล้าพูดว่าไม่มีใครคาดคิดว่าเราจะแบบเชิญเขามาผมบอกเลยการเชิญเขามาแล้วผมเสี่ยงชีวิตเลยนะ
ไหม เฮ้ยทำไมอ่ะ
เช็ครถตู้รถปากซอยอย่างว่ามี
เขาเป็นใครครับเนี่ย
มี
เขาลูกนายกเปล่า
เออ ฮะ
เอา
ใช่หรือเปล่าไม่เอาลูกนายกมา
ไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ เนี่ยชอบเอาอะไรมันพวกนี้มาเล่นเนี่ย
อ๋อ
พี่เต๋าธงชัยก็พูดไปเรื่อยนะ
เหมือนเหรอ เหมือนพี่เต๋าเหรอ
นี่เขาไม่ได้ตั้งใจเหมือนพี่เต๋านี่เขาจะบอกใบ้
เอาเหรอ อ๋อ
แน่ผมกำลังใบ้อยู่
เออเนี่ยถ้าถอดมาเหมือนเลยนะถอดผ้า
สวัสดีพี่น้องเอ๊
นี่
เฮ้ย
ะไง
พี่แอดคาราบาว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใคร เอาเอาเฮีย
เอาก็หาไงก็หาไงกูหากูผิดอะไรวะเฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่ะโอเคจะบอกว่าแขกรับเชิญวันนี้มาความสามารถ
อ่า
เออ
คือผมก็เคยรู้จักมาก่อนด้วยคือน้องเขาเก่งจริงนะคุณพ่อเขาศิลปินด้วยแล้วแบบเขาเป็นแบบเขาเก่งอ่ะทำ vlog เอยทำอ่าเล่นดนตรีเป็นศิลปินด้วย
อ๋อนี่ไงมี
อ่า
เออทำได้หลายอย่าง
กีตาร์
เอานี่กีตาร์ของแขกเหรอ
ฮะ
ใช่
มึงไปขโมยเขามาอีกแล้วเหรอ
หยิบในหลังรถเลย
นี่หลายแสนนะ อย่าไปยุ่ง
เอาพูด
เอาเอาวางไว้
เงินเดือนผมกี่บาทเอง กี่สิบปีหมด
ไม่เป็น ไม่เป็นไรคุณเล่นกีตาร์ดีอ่ะเดี๋ยวได้ต่อโทรนะ
อุ้ย
เอ้ยไอ้นี่เขิน
ผมผมเอาแค่ความรู้แล้วผมก็ไปแล้ว
เออคือใบคือคุณเน็ตใจใหญ่
ใจใหญ่
เจอนี่คือถ้าแต่งผู้ชายเขามีความแมนสูงอ่ะด้วยความเขาเฟี้ยวอ่ะเอออะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเกริ่นเยอะแล้วอ่ะต้อนรับเลยแล้วกันหลายคนคิดไม่ถึงแล้วใบไงก็คิดไม่ถึงหรอกนะครับยินดีต้อนรับเมย์ครับเมย์
ต้อนรับ
ยินดีต้อนรับเมย์อย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าตอนที่บอกเมย์ว่ามาเชิญรายการเนี่ยน้องก็แบบว่าเอ้ยได้พี่บุ๊กแต่ก็ถามว่าประมาณรายการเกี่ยวอะไรคือแบบรายการของเราอย่างที่บอกครับ
อ่า
เราเป็นรายการที่แบบหาสาวที่แบบอ่ารักกีฬาฟุตบอล
มาเป็นเพื่อน อ่า
อ่าดูบอลเป็น
อ่า ใช่
อ่า
อ่าหน้าตาดีมีความสามารถแล้วก็ดูฟุตบอล
นั่งดูบอลเป็นเพื่อน
เมย์นี่ก็คือว่าเป็นคอบอลคนหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเห็นใน Facebook เขาก็จะค่อนข้างจะขิงมาสมควร ตัวแรงวันนี้ตัวแรงอยู่
<laughs>
เมย์เป็นแฟนของทีมอะไรครับ
แมนยูค่ะเป็นเด็กผี
เน่
นี่
แต่ทั้งบ้านนี่เป็นแฟน
แต่ทางบ้านคือหงหมดเลยพ่อ
<laughs>
พ่อนี่จะตัวแรงเออแล้วก็จะกัดกับพ่อตลอดคอยกัดกับ
ฉีกมาอยู่คนเดียว
พ่อนี่พ่อนี่คือบ้าแบบเข้าเส้นเลยบอล
อันนั้นเขาเข้าเส้นเลยใช่ใช่
ทำไมเราถึงมาชอบแมนยูทำไมไม่ชอบลิเวอร์พูลเหมือนคนอื่นเขา
ตอนแรกสุดคือเมย์ชอบโรนัลโดหล่อ
อ๋อ
อ๋
แต่ชอบผู้ชาย
อ๋อ
ชอบผู้ชาย
อ
แรกคือเออเริ่มจากผู้ชายเลยแล้วก็ชอบแต่เขายังอยู่แมนยูทีนี้ตอนตอนที่เขาย้ายไปเรอัลมาดริดเนี่ยคือเมย์ก็แบบ
เฉย
อืม
ก็เลิกเออ
ก็คือตามผู้ชายไปเรื่อยๆชอบตามเขาไปเรื่อยๆอ๋อ
ไม่ก็ไม่ ไม่ก็ไม่ได้ย้ายทีมเมย์ก็ยังอยู่แมนยู
อ๋อดู
แล้วเมย์ก็แบบไม่ได้ดูไม่ได้ดูเลยพอเขาย้ายไปก็แบบห่างหายจากวงการฟุตบอล
อ่า
อ๋อ
จนเขากลับมาแมนยูเนี่ยเมย์ก็รู้สึกว่าแบบ
อ่า
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเข้าใจ
ภูมิใจ
เออเออเออ
ปะเอออะไรก็เลยเออหวานใจกลับ
หวานใจกลับมาแล้ว
แล้วพอกลับมาแล้วเป็นไงบ้าง
มา แม่งเหมือนแบบทั้งทีมแม่งมีตีนเดียวอ่ะ
เอ้ยแต่เขาก็แบกอยู่คนเดียวนะเออเขาก็เต็มที่อยู่คนเดียว
เออคือเหมือนทั้งทีมมีแค่ตีนเขาตีนเดียวอะไรก็ไม่รู้
ใช่ใช่
หลังๆนี่เขามักจะพาแขกเป็นแมนยูมานะ
อ่าแน่นอน
มาปลอบใจเขาเอง
อ๋อเหรอเราพูดเดียวกันเหรอ
เอามาคุยกัน
ใช่ผมเด็กผีเข้าเส้นเลย
แล้ววันแดงเดือดเนี้ยดูลิเวอร์พูลกับดูที่บ้านกับพ่อปะ ตีกันปะ
ไม่แยกย้ายดูแยกกันดู
เอาดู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 ด้วยกัน
ดูด้วยกันไม่ได้
ไม่ได้ไม่
ไม่ได้
จริงไหมจริงไหม
ได้เลย ไม่ได้เลย
ถ้าอยู่ถ้าอยู่ด้วยกันนี่คือจะขิงกันไปขิงมาอย่างเงี้ยพ่อก็เอาด้วยเหรอ
โอ้ยขิงขิงหนักพ่อยิ่งขิงหนัก
จริงเหรอ
และอีที่ที่ล่าสุดยิ่งโดนขิงหนักเลยคือเมย์ไม่กล้าเจอหน้าพ่อสักพัก โทรมาแล้วเมย์เป็นไงเมื่อคืน บ้านเดียวกันนะอยู่ในห้องนอนแต่โทรมาเป็นยังไงล่ะ
โท โท
แต่แต่แต่วันไหนชนะถ้าไหนวันวันไหนชนะเราโทรเอง
แต่จริงๆเลย
ไม่วันไหนชนะเมย์เดินไปหาเขาถึงห้องนอนเลย
พอเรียกเลย
พ่อเรียกเลยพ่อเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
ดูหรือเปล่าเมื่อคืนน่ะดูหรือเปล่า
โดนหรือเปล่า
โอเคก็นี่คือการบอกก่อนว่านี่คือลูกสาว
ใช่
ของศิลปินที่แบบหลายๆคนแบบเคารพรักอยู่แล้ว
ใช่
นะแต่วันนี้เราจะมาถามถึงตัวเขาดีกว่า
ใช่
ว่าจริงๆตัวน้องเมย์ก็น่าสนใจมากนะตอนนี้เมย์ทำถ้าถามว่าเมย์ทำงานอะไรอยู่
โห
ไปเรื่อยไปเรื่อย
โอ้โห
เออไปเรื่อยไปเปื่อยว่ะคือเอาเมย์เมย์เล่าแต่ต้นก่อนได้ไหม
เยอะจัด
ได้ได้ได้
คือก่อนหน้านี้คือแบบพอเรียนจบมาแม่งก็เออโควิด
เราจบอะไรมาเราจบอะไรมา
นิติศาสตร์ไม่จบนิติศาสตร์
อันนี้
อุ้ย
อ๋อ
คุณทะลึ่งเขา
อุ้ย
เออ
ฟ้องคุณได้นะ
ช่วยกูด้วยแล้วกัน
เอาเลยพี่รับคนเดียวผมไม่เกี่ยว
เรียนจบยัง
เรียนจบแล้วครับ
ว่าอยากจ่ายค่าเทอมให้เนาะ
นี
อุ้ย ผ่มเรียนต่อโทเลย
คือคือคือเมย์จบมาปุ๊บเนี่ยก็มีโควงโควิดเนาะแล้วก็
อืม
โควงเป็นไงโควง
ก็เลย
งง
โควงก็ใกล้ๆโควิดแหละ
ยอดยอดยอด
เอางงงงไหนอะ
อะไรเนี่ย
เนี่ยจะไป
เชี่ยส่งยากจังวะ
ไปเบรกทำไมเนี่ยเออ
เออ
เออคือคืออ้าวเฮียเอาก็ก็คือว่างว่างแล้วก็
จบมาเจอโควิด
เออว่างไม่มีอะไรค่ะแบบ
อ่า
ใจแป้วแล้วคือไม่ได้อยากไปสอบอะไรต่อของพวกกฎหมายเขาต้องไปสอบตัวทนายต้อง
อืม
อ่า
สอบอะไรเออแล้วเมย์ก็รู้สึกว่าเมย์ไม่อยากทำแล้วพ่อก็เห็นว่าเมย์แบบแบบดูไร้สาระไปวันๆเออเขาก็เลย
เห็นว่างงาน
เออ
เอาเมย์เนี่ยไปฝากไว้กับค่ายเพลงเขาเนี่ยแหละก็คือ Warner Music
อ๋อ
อ๋อ
คือเขาก็จะมีรับอินฟลูเอนเซอร์ใช่ป่ะแบบว่าของค่ายอะไรแล้วเขาก็เมย์ก็ทำได้ประมาณปีหนึ่ง
อ่า อืม
ซึ่งตอนเริ่มทำเนี่ย ไอ้เหี้ยพูดถึงพูดได้ปะวะ
ไม่แน่ใจ
ไม่ได้
แขกรับเชิญเริ่มไม่แน่ใจ
ทำไมอ่ะ
เอาเป็นว่าเออ
อะไรที่มันสุ่มเสี่ยงก็ไม่ต้องก็ได้ไม่มีตังค์
เออ
ก็คือเมย์สตาร์ทมาก็คือเมย์แทบจะทำคนเดียวทุกอย่างเลยต่อให้มีค่ายอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่มีตังค์พูด อ่า
เมย์ก็
ทั้งค่ายมีคนเดียวนะ
ไม่ใช่ไม่ถึงตัวเขาก็มีหลายช่องเขาแต่
อ๋อถึงว่าเป็นเบอร์หนึ่ง
เหมือนช่องอื่นเขาก็แบบเขาก็มีทีมเขาก็มีคู่หูมีอะไรก็แล้วแต่แต่
อ่าอ่า
อ่า
ว่าเหมือนเมย์อะ
แล้วไม่มีใคร
เป็นคนที่ทำงานร่วมคนอื่นไม่ค่อยเป็นด้วยแหละเออก็เลยแบบ
ไม่มีใครเอา
ทำคนเดียวซื้อซื้อแหละซื้อกล้องเองซื้อกล้องก่อนหนึ่งแล้วก็เอ่อเริ่มถ่ายเอง
เออ
เริ่มใจเอง
ถือกล้องถือเองแล้วก็ตัดเอง
ก็คือ vlog ของของเมย์
คลิปแรกก็คือแบบตัดเองตาม YouTube อะตัดไปมอง YouTube ไปอะไร
อ๋อ
อ่า
อย่างเงี้ยเอออะไรประมาณนี้แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังทำเองคนเดียวมาตลอด
เก่งนะเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ
เก่งนะเนี่ย
เออแต่ว่าก็ไม่ได้ต่อสัญญาแหละอันนั้นก็ช่างมันแล้วก็
โอ้ดูความเสียงช้างมัน อาฆาตกูมีกูได้กลิ่นอาฆาต
เหมือนโกรธ
ช่างมัน
ทีนี้ก็รับงานไปเรื่อยๆได้
อ่า
มีโอกาสอะไรเข้ามาก็จะรับอ๋อใช่หลักๆคือเอ่อลิขสิทธิ์เรื่องเสื้อเสื้อพ่อเสื้อของพ่อจะเป็น
อ๋อ
อ๋อ
ของที่เมย์ทำเออ
อ่าเข้าทางแล้วแหละ
ซึ่งเมย์ก็จะเป็นคนออกแบบเองด้วยหลังๆนี้คือแบบวาดเป็นเน้นวาดเพราะว่ากำลังเห่อวาดรูประบายสี
เหรอ เออคือจะบอกว่าน้องเนี่ยเรียนอ่านิติศาสตร์ก็เก่งแต่จริงๆเมย์มีความมันเป็น artist สูงมากนะ
มี skill มี skill วาดรูปรูปอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ
ชอบวาดรูปชอบสเก็ต
ใช่ค่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูปิ้ง
นี่
ปิ้ง
นี่นี่
เอาเหรอ
พี่เกียรติ insert พี่เกียรติ insert
ยังไม่ได้ส่งอยากอวดอ่ะ
พี่
อยากอวดอ่ะขึ้นให้หน่อยนะ
คุณพูดอย่างนี้ได้ไงผลงานน้องนะ
พี่เกียรติ insert อ่ะเออได้ได้เดี๋ยวแปะไว้เลย
นิสัยไม่ดี
เอออยากอวด
แปะไว้ตรงหน้าเลย
เออ
เออ
เออเออเออ
ปิ้ง
ไม่ดูบอลมานานยัง
เริ่มดูเท่าที่จำได้ก็คือสมัยที่แบบบราซิลได้ ได้แชมป์บอลโลก
โอ
โอ้นานเลย
เอ้อคือนานมากคือสมัยโรนัลโดโรนัล
ย
อ่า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 อย่างนั้นเลย
โดอะไรเออเหมือนเมดูตามแม่แม่เขาบ้าบอลแม่เมย์บ้าบอล
อุ้ยเนี่ยแม่ก็ดู
แล้วก็นั่งดูกับแม่อะไรแล้วก็เลยเริ่มเสพมาเรื่อย
เออเคยเราถามได้ไหมเรื่องเรื่องส่วนตัวเรื่องแฟนเคยมีเคยมีแบบไปดูบอลกับแฟน ติดชอบดูบอลกับแฟนอย่างเงี้ยมีไหมหรือว่าแฟนไม่ดูบอลเลย
มีเฮ้ยแฟนเมย์ที่ผ่านมาแทบจะบ้าบอลทุกคนเลยนะ
จริงไหม
อืม
เออเมย์เป็นเมย์เป็นคนชอบไปนั่งเฝ้าผู้ชายเตะบอลมากเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
เฮ้ย
เออชอบ
ชอบเห็นเหงื่อเอ้ยชอบเห็นเหงื่อ
คือไปดูเขาเตะแหละ
ชอบมาก
ชอบมาก
ชอบเหงื่อชอบเหงื่อ
จริงอ่ะ
แล้วแบบว้าวถอดเสื้อเหงื่อออก
ไอ้บ้าไปวิ่งรอบบ้านสักรอบ
จังหวะนี้เป็นกูเอาฟอกกี้ฉี่แล้ว
ปกติชอบผู้ชายสเปคยังไงอ่ะสำหรับส่วนตัวมีสเปคไหม
อืม
หรือว่าเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วแต่ feel
สูงต่ำดำเตี้ย
เอาไปเอาเอาเอาเรื่องเอาเรื่องอะไรก่อนรักรูปลักษณ์
รูปลักษณ์อ่ะรูปลักษณ์ก่อน
อ่ะรูปลักษณ์รูปลักษณ์
รูปลักษณ์คือชอบแบบพี่เวีย
อ๋อชัด
พี่เวีย
อ๋อไทยๆหน่อย
เลย
เอออย่างนั้นใช่ใช่ใช่แต่ที่ผ่านมาแฟนเมย์จะแบบซีซีตีตีออกขาวเลยไม่เคยได้แบบนั้นสักทีอะไม่เคยได้แบบพี่เวียสักที
ไทยไทย อ้าวก็ชอบแบบนั้นทำไมไม่จีบแบบนั้นอ่ะ
โอ้ยเมย์ไม่เคยจีบผู้ชายก่อน
เอ้ ยน้องก็สวยขนาดนี้
บ้าหรือเปล่า
นี่มันยุค
แฟน
เออเมย์ไม่กล้าจีบผู้ชายเอาเข้าจริงถ้าเมย์ชอบใครขึ้นมาจริง
ไหนแล้ว
เออเออเออเป็นไงอาการเป็นไง
เมย์จะเมย์จะหยิ่งเหมือนแบบเหมือนเกลียดเขาเลยเว้ย
โอ้ย
อ๋อ
เออเมย์เหมือน
อ๋อ
ไม่กล้าคุย
เหมือนพยายามทำอะไรเพื่อ protect ตัวเองแล้วมันก็มันก็เลยดูออกมาเป็นแบบนั้นออกว่าเราแบบ
เออเออ ใช่จนเขาก็จะคิดว่าเราเกลียดเขาไปเลยเว้ยมันจะแบบ
เออใช่เนี่ยเหมือนเกลียดกูเลยเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ดีก็ชงเข้าตัวเอง ดำๆนะผิวแทนๆเนี่ยตัวใหญ่ๆคนลากเกวียนเฮีย
เออ เออว่ะ
ชอบเซอร์ไหม
เซอร์เซอร์ที่ว่าคือแบบแบบพี่บุ๊กอะนะ
ลุกลุกเซอร์
อ่าเซอร์ไหมไม่มีหนวดเขา
ไม่
ไม่ทะไม่เลย
เมย์ไม่ชอบคนมีหนวด
จริงไหมทำไมทำไมไม่ชอบ
เยี่ยกลัวผิด
คนมีหนวดมันผิดตรงไหนอ่ะ
โดนด่าก่อนเนี่ย
ใจเย็นพี่
ไม่ไม่ไม่คือมันคือเมย์แบบว่าเมย์เป็นคนแบบขี้รำคาญอะ
มันไปถูตรงไหนล่ะมันถึงรำคาญอ่ะ
เออ
มันถูหัวไหล่ไงเวลาโค้ง
หนวดมันอยู่ตรงหน้ากูเนี่ย
เออ
มันเป็นหนักใครวะ
มันไปถูตรงไหนอ่ะมันไปฟันตรงไหนล่ะมันถึงรำคาญอ่ะ
นั่นแหละรำคาญแบบนั้นแหละเออ
เออเออ
แก๊งแก๊งมีหนวด
ประมาณนั้น
เออแก๊งมีหนวด
เขาโง่
เออ
เออ
แล้วถ้านิสัย
จริงเมย์ไม่ชอบคนขี้เมา
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่า
หมดสิทธิ์แล้วหมด
เรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่ไม่
สิทธิ์แล้ว นั่งอยู่
กินกันเหล้าแล้ว
หมดสิทธิ์แล้ว
ไม่ถึงกับไม่ชอบหรอกแต่ว่าจะจะคิดเยอะกับคนเหล่านี้หน่อยเพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาไม่เคยเจอเรื่องไม่ดีจากผู้ชายที่ขี้เมาคนนี้มาอาที่ไม่ดีมากๆก็คือ
อ๋อ
อืมอืมอืมคุณเลยเนี่ย
เออเรื่องนั้น
จริงผมไม่เป็นหรอกดูออกไหมว่าแฮงกันอยู่อ่ะ
เออ ปล่อยแม่โชว์ได้สักหนึ่งที
ตายไม่ไหวแล้วอย่างนี้
ยี่เมาจัด
เออแต่เข้าใจได้เพราะว่าเขาเจอเรื่องร้ายๆมา
เออ ใช่ใช่ใช่เออ
แล้วตัวตัวเราดื่มไหมตัวเรา
ไม่ดื่มไม่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์แต่ว่าเมย์ชอบไปนั่งนะหมายถึงว่าเมย์เป็นคน
ชอบไปนั่งร้านเหล้าชอบ
ชอบอยู่ในบรรยากาศ
เออเมย์ชอบบรรยากาศเมย์ไปได้ทุกวันทุกคืนอะแต่
บรรยากาศ
ไม่ดื่มเลยเหรอ
แบบว่าไม่ดื่มไม่ดื่ม
โอ้โหดูดีอ่ะ
ยอด
อย่าให้เห็นนะอย่าให้เห็นนะ คิดว่าตัวเอง sensitive เยอะไหม
เรื่องความรักหนัก
หนักเลย
หนักหนัก
คือถ้ามีความรักคือก็แบบทุ่มเต็มร้อย
รักมาก
โง่เป็นความรักโง่ โง่เลย
หลอก
ยอม
จริงนะ
พี่ยอมหมดลูกพี่ยอม
ฉันรัก
พี่โง่และรวยมาก
ทำไมผมโดนวะเนี่ย
เป็นกูกูลีกีตาร์โชว์แล้วจังหวะเนี้ย
ทำไปทำเหี้ยอะไร
แต่ชอบผู้ชายเล่นดนตรี
เจ็ดเป็ด
ชอบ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 มากแต่ว่าจำได้ตอนเด็กพ่อเคยบอกว่าห้ามมีแฟนเป็น นักดนตรี พ่อเคยบอกว่าห้ามมีแฟนเป็น นักดนตรี นักดนตรี
ทำไมวะ
ตำรวจและทหาร
จริงเหรอ
สามอย่างเนี้ยแบบ
แบด
พ่อไม่หนักหนุนเขา
ทำไมอ่ะ
ตั๊กแตนทอด
ก็มองว่าเจ้าชู้มั้ง ก็ตัวเขาเป็นนักดนตรีเขาก็ลงรู้สิ
ก็ไม่
พี่ไม่รู้พ่อเป็นไงพี่ไม่รู้เขารักครอบครัวนะ
นักดนตรีกัน
ไอพี่บุ๊กเป็นยังไง
พี่ก็รักครอบครัว
ก่อนเริ่มถ่ายเมื่อกี้ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยนะ
ถามกลับมาดีกว่าตอนนี้สถานะเป็นไง
โสดแห้ง
ส่วนแห้งแห้งหมายถึงว่าผิวแห้ง
เพิ่มแห้งมาตรงไหนครับ
ไม่แห้งแห้งมากแห้งแบบแห้งที่สุดในโลกแล้วอะ
เมย์เจ้าชู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันอะไม่รู้
แล้วแต่ช่วงเหรอ
คือ
ทำไมลังเลอ่ะ
เคยเคยเจ้าชู้ปะ
เอาตอนที่มีแฟนคือเมย์แม่งแบบ
ไม่เจ้าชู้
ซื่อสัตย์โคตรๆแล้วเมย์ซื่อสัตย์แบบ
อ๋อ
ไม่เอาเพื่อนเอาฝูงเลยอยู่กับแฟนไหมขนาดนั้นเลยไหม
เออไม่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 ขนาดนั้นแต่เมย์เป็นคนที่ต้องการให้แฟนเราเข้ากับเพื่อนเราได้ด้วย
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ซึ่งซึ่ง
จะได้
อยากให้
ยังไม่
ไปด้วยกันหมด
มันไปด้วยกัน
เคยเจอนะ
สมมติเฉยๆนะ
ยังไม่เคยเจอที่เข้ากับเพื่อนไม่ได้
สมมติเฉยๆเดทกันเขาดีกับเรามากเลยเราชอบมากเลย perfect ทุกอย่างแต่เขาเข้ากับเพื่อนเราไม่ได้
อ่า
เราทำไง
เรื่องใหญ่อันนี้เมย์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 ไม่โอเค
ตัดเลยเหรอ
อ๋อ
ตัดเลย
เพราะว่าเป็นคนติดเพื่อน
ตัด ตัดเพื่อน
อ๋อ
ได้ได้ได้
เกือบดีแล้วอีกนิดเดียว
ได้ได้ได้
ไม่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 เออแต่ถ้าเกิดเข้ากับเพื่อนไม่ได้เมย์เมย์เมย์ก็รู้สึกว่าไปกันไม่ได้เพราะว่า
อ๋อ
เพื่อนค่อนข้างสำคัญกับชีวิตเมย์มาก
อืม
ปีนี้เมย์ยี่สิบเก้าแล้วเว้ยแล้วเมย์ก็คิดเลยว่าถ้าเมย์สามสิบปุ๊บยังไม่มีผัวคือเมย์จะแบบ
เออ
จะใช้ชีวิตแบบแบบพ่อ
ก็คือไม่ต้องมีมีไปเรื่อย
ไปไปจังหวัด
เฮ้ยคุณพาดพิงพ่อเขาเหรอเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าวมึงไม่หานะ
มันก็ มันก็ใช่แหละคือคือที่คิดไว้คือแบบว่าไปจังหวัดเนี้ยกูก็จะมีเด็กของกูอยู่คนจังหวัดนี้ก็จะมีหนึ่งคนอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
นี่พูดออกอากาศได้จริงไหม
ได้อันนี้ได้พูดกับพ่อเป็นพ่อภูมิใจ
ไอดอลไอดอล
ไม่ผิดผิดหวังที่ชอบมานาน
เออ
สมมติเฉยๆเวลาผู้ชายเขามาจีบเออต้องมีอยากรู้
ๆต้องจีบยังไง
เออเราแบบเอาเอาเอาแบบที่เราชอบก่อนที่แบบว่าเข้ามาแบบเนี้ยรู้สึกว่าอ่ะได้คะแนนบวกเลย
ยังไม่เจอแบบแปลกๆหรือไม่ประทับใจขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็ทักมาปกติ
อ๋อ
เหรอ
แต่เจอแบบแบบที่ไม่ประทับใจดีกว่า
อ่า
คือแบบเคยมีแบบว่าทักมาแบบประโยคแรกเลยก็คือเธอดูดกัญชาใช่ไหม
อุ้ย
เรารู้นะเราพูดเดียวกันนะเธออะไรอย่างเงี้ย
นี่ คน
งงๆเลย
เราหน้ากูดูดูดกัญชา
มึงมะเนี่ย
ไม่ใช่ผม ผมไม่เล่นผมไม่เล่น
แล้วเราไม่รู้จักมาก่อนเลย
ไม่รู้จักมาก่อนมันก็บล็อกไปเลยแล้วที่ไม่ชอบคือพวกที่เข้ามาแล้วคุยแต่เรื่องพ่อเมย์เหมือนแบบเข้ามาเพราะว่าเราเป็นลูกพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ดู อ๋อ
ซึ่ง
อ๋อ
ปลื้มพ่อเราแล้วก็มาจีบเรา
เมย์จะโตมากับอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเมย์ก็จะดูออกว่าคนนี้แม่งมาเพราะกูเป็นลูกพ่อแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เออไม่ชอบสเปคที่ชอบคือไม่เข้ามาเพราะเรื่อง
เรื่อง
ไม่พี่เป็นลูกพ่อ
อ่า
แล้วก็ไม่ทิ้งกูเพราะกูเป็นลูกพ่อด้วยมันจะมีแบบนั้นด้วย
อ๋อ
อ่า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 
เออ แบบมาคุยกับเราตั้งนานจีบเราจนเราแบบ
พอรู้ว่า
รู้
พอรู้
ว่า
มันไม่ได้เพิ่งรู้มันก็รู้ของมันอยู่แล้วอยู่ๆก็มาแบบทำตัวแบบเธอเป็นลูกพี่ปูเลยนะอี
อ่า โอ้ย
โอ้ย
บ้าปะวะพอจะทิ้งก็มาอ้างกูสูงส่งเฉยอยู่ๆกูก็สูงส่งซะงั้นงง
เออ
เฮ้ยใจเย็นอารมณ์ขึ้นอารมณ์ขึ้นด้วยอารมณ์ขึ้น
เออเอา
ไอ้นี่เราโอ้โห
แขกโมโห
โอ้โหแล้ว
ไอ้เหี้ยคือมันแบบ
โอ้โหแล้ว
เออพูดแล้วมันก็ขึ้นว่ะคือเจอบ่อยเจอบ่อยมาก
เจอบ่อยแบบนี้ใช่ไหม
เออ
ทีนี้ถามเรื่องดนตรีดีกว่าเราเป็นคนที่อยากเป็นศิลปินไหมมีความคิดว่าอยากเป็นศิลปินไหมหรือว่าเล่นไปเฉย
เมย์รู้สึกว่าชื่อเสียงตอนเนี้ยเท่านี้พอแล้วอะหมายถึงว่าเอาที่คนรู้จักคนที่คนที่เป็นแฟนคลับพ่อที่เขาติดตามเมย์มานาน
พอแล้ว
ๆอืม
หรือว่าคนที่เห็นเมย์จาก YouTube คือเท่านี้พอแล้วเพราะเมย์รู้สึกว่า
ทำไมอ่ะ
ถ้ามันดังเมย์กลัวต้องแบบกลัวตัวเองจะไม่เหมือนเดิม
อ๋อ
อ๋อ
เออ
กลัวเหนื่อย
เออเออ
ตัวเหลือง
กลัวจะมานั่งพูดอะไรกันอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วเข้าใจปะ
อ๋อ
เออมันจะ
เออ
กลัวจะสูงส่งอย่างที่เขาว่า
ยิ่งปิด
เออ
มันต้องคีบลุกอ่ะ
เออ เออเออเออ
เออไม่ไม่เมย์ไม่เป็นอย่างนั้นหรอกแต่แค่กลัวว่าแบบเราจะเป็นตัวของตัวเองได้ไม่สุดอย่าง
อ๋อ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่าเข้าใจ
แปลว่าเขามีความตัวเองสูงแหละไม่อยากให้ใครมาเปลี่ยนเขา
ใช่ใช่ใช่ ใช่
งั้นเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยก็อ่าเรารู้จักเมย์กันพอสมควรแล้วประมาณหนึ่ง
อ่ะฮะ
นะครับผมใครที่อยากรู้จักน้องเมย์เพิ่มนะดูเมย์ได้ทางไหนบ้าง
ปิ้ง
โอ้โห
จำไม่ได้กู
ไม่พูด
มึงกล่าวว่าพูดอะไรเลย
ว่า
กะ ขึ้นอย่างเดียว
YouTube ช่องเมลีมีเลนะคะ ตามนี้เลยค่ะ
อ่า
ตามนี้
อ่าแล้ว
เออ แล้ว อ่ะอ๋อเดี๋ยว
เออไม่ได้
Facebook ไอจี ก็เมลีคัมภีร์
เออ อ่า โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรามีให้ร่วมสนุกกันด้วยเช่นเดิมนะครับช่วงรายการของเราเนี่ยมีแจกของรางวัลตลอดเวลานะครับก็ยังคงอ่ารอบนี้ก็ยังคงเป็นผ้าพันคออยู่นะครับผมเป็นอันเนี้ยคือเป็นลิขสิทธิ์อังกฤษต้องบอกก่อนเลยว่าลิขสิทธิ์แท้นะครับจากอังกฤษนะครับอ่ากับหัวกับหัว
กับหัวกับหัว
หัว
จริงๆผมหลับไปแล้วนะผมใส่แว่น
อันนี้สนิทกันปะเนี่ยสี่คนนะ
ฮะ
จริงๆเราสนิทกันไหมสี่คนเนี่ย
ไม่ค่อยชอบกันหรอก
อ๋อ
เพิ่งมาทำงานสองสามวันเอง
นะครับอ่ะมันยังกลับหัวอยู่
มันดัง
ไม่กลับ
มันไม่เรียก
มัน
แล้ว
กูแล้ว
นะครับก็เป็นอ่าเชลซีลิเวอร์พูลนะครับเป็นฟิว
ไอ้เหี้ย
ใช่
ชั่นกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะให้เมย์เนี่ย
ได้ทั้งสองทีมนะ
เป็นคนตั้งกติกานะครับกติกาของเราเช่นเช่นเดิมนะครับก่อนอื่นเลยก่อนที่จะเล่นกติกาเราเนี่ยจะต้องแชร์คลิปของเมย์เขา
ใช่
แชร์คลิปนี้
กดไลค์กดแชร์ก่อน
กดไลค์อ่ากดไลค์เพจนะครับผมเพราะ
เปิดเป็นสาธารณะนะ
อ่าทีนี้เนี่ยกติกาครับเมย์เอาอะไรดี
หูยากจังอะ โจทย์ยากจัง เอ่อ ให้คอมเมนต์ใต้คลิปมาแล้วกัน
ได้
อ่า
ได้ครับ
คอมเมนต์อะไรดีวะ เอาประโยคจีบเมย์ก็ได้ขอแบบขอแบบเสี่ยวเสี่ยวที่สุดเลยเดี๋ยวเมย์ไปอ่านแล้วเดี๋ยวเมย์เลือก
เออได้ได้ เออ
อ่า
เอ้ยจะน่าสนุกจะน่าสนุก
เอาเอาแบบเอาฮาจัดๆเลยอะ
รอบนี้รอบเมย์มาฉีกคนอื่นเลย
ขอแบบ
เอ
คือไม่เกี่ยวกับเรื่อง
ขอแบบ
อเออ
บอล
ใช่
เออช่างมัน
เม้นจีบน้องเมย์
เออ
เม้นจีบเมย์มาขอแบบเสี่ยวสุดนะ
ขออ่านแล้วขำจนหายใจไม่ออก
เสี่ยวได้
อ่านแล้วรู้สึก อ่านแล้วรู้สึกเฮ้ย
เออ อยากเข้าไปหยุมหัว เออ อย่างนั้นเลย เออ
นะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมร่วมสนุกด้วยนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะประทับใจเมย์แหละเมย์เป็นคนน่ารักส่วนตัวเราแบบเก่งด้วย
ใช่ ใช่
คือคือก็ลองไปติดตามน้องดูผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมยังไงก็ฝากรายการเราด้วยเทปต่อไปเราก็จะพยายามหาสาวๆที่แบบชอบฟุตบอลเหมือนกันอย่ามาดูนี่สังเกตนะแต่ละเทปของเราเนี่ยฉีกหมดเลยนะ
อ่าใช่ ใช่ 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 ฉีก
ไม่เหมือนกันเลยนะไม่มีใครสไตล์เลย
ไม่เหมือนเลย
มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือชอบแมนยู
หรอ
แต่ว่าเขาเป็นคนเลือก
อ๋อ
ส่งรายชื่อไปให้นี่เขา
ไม่เกี่ยวมันบังเอิญ
อ๋อ
เลือก
มันเป็นเรื่องบังเอิญนะครับผมยังไงฝากด้วยรายการของเรานะครับอย่าไปเชื่อมันนะครับผมไปแฟงทุกอย่างแต่ว่าไม่ว่าจะชอบทีมอะไรชอบฟุตบอลเหมือนกันจบแล้วนะครับผม
ใช่ มานั่งคุยกันได้ สนุกสนุก
ได้ครับยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับผมสำหรับเทปหน้านะครับเทปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ค่
อ่า
สวัสดีครับ
ะ
ตะลุมบอล